โอ้งามตาก็เชิญเถิดนา วันพี่น้องสุขใจคลายหม่นหมองพี่น้องพ้องชาวชัยนาทสัมพันธ์รักกันชัยนาทร้องปองประกาศชัยนาทบ้านเรา เชื่อมไมตรีพบกันเรานี้สนุกสนานสุขใจหาได้เปรียบปานเนิ่นนานสำราญชีวาวัดป่าคลองเรื่องร้องลำคาสวนนกงามตารำวงพี่น้องเสียงกลองคลึ้มดี สัมพี เชื่อมไมตรีพบกันเรานี้สนุกสนานสุข
นะครับณบริเวณหาดเจ้าพระยาวัดกำแพงอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในช่วงนี้
ท่านสังคมคัดเชียงแสนปลัดจังหวัดชัยนาทและหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ใน เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่มีมาแต่โบราณ เป็นประเพณีที่และขอให้ท่านได้กรุณา เที่ยวนะคะในเทศกาลด้วยความ
เชิญท่านสังคม คัดเชียงแสน ปลัดจังหวัดชัยนาท โปรดให้เกียรติกล่าวเปิด งานปีใหม่ไทย วิถีชัยนาท หาดเจ้าพระยา
ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยววิถีชุมชน เชิงสร้างสรรค์เพื่อดำเนินการจัดงานปีใหม่ไทย วิถีชัยนาทหาดเจ้าพระยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัพยา ชาวบ้าน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และสำนักไทย ของประเพณีและวัฒนธรรมไทย ทำให้เกิดความรักความสามัคคี วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานปีใหม่ไทย วิถีชัยนาทหาดเจ้าพระยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอให้การจัดงานในครั้งนี้
เราจะมาร่วมกันนับถอยหลังนะครับเริ่มจาก
ค่ะ
ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับผมก็การเปิดงานนะครับ งานปีใหม่ไทยวิถี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ทำพิธีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการนะครับในปีนี้
จะขอฝากพูดถึงด้วยนะคะว่างานของเราเนี่ยมีวันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ นะคะและวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเนี่ยก็มีตลอดทั้งวันนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ สิบโมงนะคะหลากหลายนะคะการละเล่นต่างๆ ค่ะโอ้โห ใช่แล้วนะคะสามารถพาคุณพ่อคุณแม่และก็ครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวได้เช่นเดียวกันนะคะนะคะที่นี่แหละนะคะหาดเจ้าพระยา ใช่ ใช่ ของชุมชนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้ส่งคะแนนนะคะเข้าสู่จังหวัดชัยนาทของเราด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ศรีชัยนาทหาดเจ้าพระยาแห่งนี้อ่า
คุยกับเขาไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
โอ้นุ่นเจครับขออนุญาตคร
เชิญน้องัตูนค่ะ
บ